มแบบมีต้นทุนเท่าไหร่อะไรยังไงก็ถามเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยมุมมองของพี่รอง พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ SET Index ตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย อีกรอบนะคะ กรอบเซ็ตจะมีโอกาสกระเตื้องขึ้นไปได้ไหมคะ
ครับ
หรือว่ามันน่าจะลงต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย อีกสักครั้งคะ
ดูจากมูลค่าการซื้อขายนะครับที่ค่อนข้างบางนะครับก็เลยทำให้การดีดกลับนะครับติดแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย กับ สาม จุดนะครับแล้วก็ตัวของ Set Index เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงนะครับที่จะปรับตัวลดลงนะครับไปทดสอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งเราก็ยังแนะนำนะครับในตัวของ ที เฟด เนี่ยนะครับว่าในเรื่องของการ short นะครับยังได้เปรียบแล้วก็ยังแนะนำให้ short เนี่ยต่อเนื่องครับผม
ค่ะ ยังแนะนำให้ short ต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้ยังคงเป็นมุมมองในเชิงลบมากกว่านะคะ
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็ตัวของแนวต้านสำคัญนะครับสำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองสิบ นะครับถ้ามีการเบรกนะครับแนวต้านที่ แปดห้าห้า นะครับขึ้นไปนะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับการ short นะครับโดยแนวต้านนะครับที่บริเวณ แปดสี่ศูนย์ ถึง แปดสี่สี่ นะครับโซนนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นแนวต้านแล้วก็ยังเป็นจังหวะของการ short อยู่ครับผม
ค่ะ ส่วนพอพี่แนะนำสัปดาห์นี้พอจะมีไหมคะ หรือว่าต้อง wait and see ไปก่อน
สำหรับตัวที่เป็น top pick นะครับตัว ซี พี โอ นะครับกับแนวรับที่ หกสิบสาม เนี่ยนะครับหรือต่ำกว่านั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า downside เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หกสิบห้า ก่อนนะครับในระยะสั้นแล้วก็ถ้าเรียกว่าตลาดมีภาพในเชิงบวกก็อาจจะขึ้นไปได้ถึงเจ็ดสิบ หกสิบแปดนะครับสำหรับการดีดกลับนะครับแต่ว่าโซน หกสิบสาม เนี่ยผมแนะนำให้เข้าซื้อก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีการถอยลงมาอีกนะครับก็อาจจะตั้งรับเพิ่มนะครับที่บริเวณ
ค่ะ
หกสิบเอ็ด ครับผม
ค่ะ เป็น top pick ในวันนี้นะคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ อ่า ขออนุญาตตอบคำถามหุ้นนิดนึงนะคะ ท่านนักลงทุนถามมาตัวแรกเป็นตัวของเอราวัณค่ะ
ครับ E อ่าตัวของอี
E
อาร์ดับเบิลยู
ค่ะ
นะครับ ดูจากโครงสร้างนะครับน่าจะเป็นภาพของการ sideway นะครับถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยตัวของ อี อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยนะครับน่าจะมีการดีดกลับนะครับที่บริเวณ สามจุดหนึ่งสอง สามจุดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านที่ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับแต่ถ้าขึ้นแรงนะครับทดสอบ สามจุดหก นะครับให้ short against port นะครับแล้วก็ลงมารับคืนนะครับที่บริเวณ สามจุดหนึ่งหก นะครับส่วนความเสี่ยงนะครับของการหลุดนะครับ สามจุดหนึ่งสอง นะครับลงไปนะครับที่เป็น low ในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของ อี อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยอาจจะถอยลึกนะครับลงไปที่แนวรับนะครับแถวๆ สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังสำหรับการหลุดนะครับ สามจุดหนึ่งสอง เอาไว้หน่อยครับผม
ค่ะ ต่อด้วยตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ สิบเก้าบาทเก้าสิบตังค์หน้ากระดานค่ะ
สำหรับตัวของ บี ดี เอ็ม เอส นะครับแนวโน้มยังเป็น sideway นะครับก็รอตั้งรับนะครับแถวๆบริเวณ สิบเก้า นะครับถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ นะครับที่เคยเป็น low ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน เพราะว่าภาพของ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยแนวโน้มยังเป็น sideway down นะครับแล้วเดี๋ยวรอในเรื่องของการกระแทกแรงนะครับอีกสักระลอกหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะเป็น bottom out แล้วครับผม
โอ เอส พี โอ สดสภาค่ะ
ตัวของ โอ เอส พี นะครับระยะสั้นนะครับก็กำลังสร้างฐานนะครับเหนือจุดต่ำนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับแถวๆบริเวณ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับถ้ามีการดิดกลับเนี่ยให้ดูแนวต้านนะครับที่ สี่สิบ นะครับเป็นจังหวะของการขายนะครับแล้วก็ลงมารับคืนนะครับที่บริเวณ สามสิบแปด นะครับยังเป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการหลุดนะครับแนวรับที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับลงไปทำโลเนี่ยจะถอยลึกลงไปที่ สามสิบหก ครับผม
ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้สักนิดนึงนะคะ ในช่วงที่เซ็ตกำลังคาบเกี่ยว หนึ่งพันสามร้อย แบบนี้นะคะ
ครับสำหรับภาพของตลาดนะครับการเรียกว่าแนวโน้มเนี่ยก็ยังเป็น sideway down นะครับเพราะว่าความเสี่ยงในเรื่องของการหลุดนะครับแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็การฟื้นตัวนะครับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับทำให้เรียกว่าตัวของตลาดในช่วงนี้เนี่ยยังเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับแล้วก็รอการปรับตัวลดลงนะครับไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วค่อยหาหุ้นเข้ารับนะครับเพราะว่าภาพของการลงไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการฟื้นตัวนะครับเกิดขึ้นครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่รองธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาเล่นเกมกันเยอะๆนะคะ ในช่วงเที่ยงๆ เดี๋ยวปักหมุดไว้บนสุดนะคะ แจกฟรีหนังสือสองเล่มนี้นะคะ คนละสองเล่มให้สองคนนะคะ สำหรับเคล็ดวิธีการเล่นหุ้นจากเซียนฮงนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายเจอกับหมวยกับคุณวิกิตฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับใครที่จะจองหลักสูตร New Normal นะคะ รับอีกสามที่นั่งสุดท้ายจองทาง ไลน์ at มิสเตอร์ Market สอนกราฟพื้นฐาน เออขอ ขออภัยสอนกราฟขั้นกลางโดยพี่นิพนธ์สอนวิธีหาหุ้นพื้นฐานโดยปิงประกิต สอบถามรายละเอียดแอดไลน์มาเลยรับอีกสามที่นั่งสุดท้ายนะคะ เรียนวันอาทิตย์นี้แล้วค่ะ นานๆเปิดทีนะคะ นานๆพี่นิพนธ์จะมาสอนกราฟคุณนะคะ แล้วสอนในราคาย่อมเยาด้วยนะ ปกติเนี่ยไม่ใช่ราคานี้นะคะ จองเข้ามาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ at มิสเตอร์ Market นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะนะคะ ลากันไปก่อนช่วงบ่ายเจอกันใน Biz Connect ค่ะ สำหรับช่วงเช้าวันนี้ สวัสดีค่ะ